ฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็นทอบเหรอฮอตเหรอไม่รู้จักแกันเต้าที่อยู่ในปล็อกเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหร hot เหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็นทับเหรอเพราอ Everybody try to be that hustler Hot เหรอไม่รู้จักเกตเตอรที่อยู่ในปลั๊กเหรอคุยอะไรกันนักไอ้ศาสตร์ไม่มีคลาสมึงไม่มีสักพวกเด็กวัดชอบเดินมาดักทำเด็กคิดพัมเดินเมื่ทถนัดอวยมึงอวยกันเกินไปหนักอวดรวยอวดแต่ธนาบัตรดูรวมๆแล้วนายแม่งใช่เหมือนเศรษฐีไหมที่ไร้ระดับทักว่าเสี่ยวมึงไม่ต้องวีนเกียวมันเลื่อนมึงไม่ต้องปีนช่วยอะไรผมอยากได้ใหม่ช่วยรีบรบไปให้ไกลส้นตีน กับเพื่อนกูไม่ต้องสกรีนดูแค่เพื่อนกูไม่ต้องลินหยิบเลยเพื่อนถุงไม่ต้องซีนพาขึ้นที่สูงแบบไม่ต้องปีนออกไปดีไอสัตว์พวกเอื้อนเป็นเสียวออกไปจากเลนทำเพลงเอาใจแวันใสออโต้จูนพวกแมงอย่างเลมย้อนไปสิปีก่อนสไตล์มึงชั้นตำดัชเชมคิดว่าใหม่แร็ปปีเขาทำมาก็ได้ซัดเดเซมกูไม่เที่ยวไปด่าคนอื่นว่าไม่ทำเงินจากเพลงไม่ใช่ฝ่ายธรรมะกูไม่ใช่พระกูไม่ใช่เนนมือคงคิดว่าหล่อถ้าไม่ได้พ่อมึงก็แค่เดนไหนอะพวกกระจกที่บอกจะไล่กูออกให้ไปจากเกมอ๋อ ได้แค่ว่าช่วงนี้พวกนายนะฮ็อตเหรอฮ็อตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็นท็อปเหรอท็อปส์เตร์ Everybody try to be that hot เลอะฮ็อตเหรอไม่รู้จักแก๊โต้ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอได้แค่ว่าช่วงนี้พวกนายนะฮ็อตเหรอ ฮอตเหรออยู่ท้าแถวลอยากขึ้นไปเป็นท็อปเหรอพ o อเสื Everybody try to be that hustler Ho t เหรอไม่รู้จักเก <I 'm S 1> <ร>๊งต้อที่<ร>อยู่<ห>นในบล็กกบอกเหรอคุยไอเฮียใหญ่พูดพูดไปแม่งก็เหนื่อยที่มึงทำมันไม่กูดด่าไปแม่งก็เปื่อยแม่กูคิดว่ามันเท่กันไปเช่นแบบพี่เฮียเดี๋ยวก็ยอดเดี๋ยวก็เย่ย่อกันหลงไปทีเตีย้ยคิดว่าหล่อแย่แค่นี่มันเฮียะไรวะเนี่ยมึงเป็นเฮียะไรวะเนี่ยเจียคนเรารังกันวะไอ้น้องมึงมันแว้นจังวะไอ้น้องอยากจะแทงจังวะไอ้น้องพวกมึงมันแกงสวะไอ้น้องรหาาเเเพื่่่่่ออนนนนนกแตงงลลููจจัวะ้้ไม แต่คล้องมึงอาจจะเห็นกู้เมาแต่พร้อมทำท่อดังทำพ่อเมือทำแล้วปังปังพ่อเมือสัดดันต่ำต่ำพ่อเมือทำให้คนดำทำพ่อเหือไฟเลี้ยวพังทำพ่อเมือโชว์พลังทำพ่อเมือไม่ยอมฟังคำพ่อเมือมึงไม่น้อมนำคำพ่อเมื่อฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ใจแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็นท็อปเหรอ Try to be that hustler Hotler ไม่รู้จักไก้ต้าที่อยู่ใน Blogger Hotler ได้ขาวว่าช่วงนี้พวกนายนะ Hotler Hotler เดินกันไปกี่ช็อตพวกนายอ่ะ s h o เหรอ Hotler ทาเป็นไม่รู้จักโดน give a f u c k หรอ Shockger ใครที่จวนในมือเมื่อกี้คือ b o k g e